มันสิสมบ่ล่ะ มากินข้าวแลงเด้อพี่น้อง นี่ลาบงัว <laughs> อันนี้ทอดโครงไก่ อันนี้น้ำจิ้มทอดโครงไก่ ส้มผัก อันนี้น้ำลำไย ข้าวเหนียวอุ่นใหม่ๆ พี่น้อง อ่อนอ่อนอ่อน มาเด้อ มาเด้อ ข้าวแลงเด้นี่ กินแล้วแลงเด้
นี่ไงว่าอัน
เฮ็ดใหม่ๆ มันก็บ่สุก โอ้ ปั๊บมา เอามาหลายแท้ยาย
อุ๊ย เผยเทื่อเดียวเลย บ่ต้องยาก
20 บาทน่ะ
เออ คือหยังหลายแท้
หลายที่กบ
ซื้อยามนั้นมันก็สิอัน ไปดุอยู่
บ่ทันสมอยู่
เพิ่นบอกว่ากินมื้ออื่น
กินข้าว เอฟซี บ่ได้กินข้าวแลง มื้ออื่น โอ้ บ่ได้กินข้าวเว็น
มื้ออื่นพอดี
กับหลาน เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปปิกอยู่ หลาน
พี่นั่ง
พ่อใหญ่ต้องไปปิกก่อน
อ้วนอัว
ปลาแดกบอง <laughs> บ่แม่นลาบงัวเด้ ปลาแดกบอง
<laughs> ของแซ่บ
ของแซ่บ ลาบงัวของแซ่บ ดากไก่ข่อยเลยสิเซาอันกรอบ ดากไก่ ทอดโครงไก่แซ่บๆ บันดาล ข้าจะไลฟ์สดบ่ได้กินข้าวเว็น โอ้
นี่
2 ชั่วโมงรวด
<laughs> ที่ทุ่มเทแต่ว่า
หลักกิโลได้หน่อยๆ นะ
ตักข้าวมาไว้พ่อใหญ่ก่อน
คืนว่าสิได้เงียบไว้ หลับนี่เด้ แม่ยาย พอตื่นมาไล่เงียบตี 2 6 โมงเช้ากัก
ไล่เงียบแบบใด
ไล่ปิด ไล่ไว้บ่ ไล่ปิดไมค์ไว้
บ่ บ่อันเปิดไมค์ใส่อันโกนกากๆ คือบักแม็กนั่น
บ่ มีลูกแล้วเด้ อีใบเขา
มันโกนแข่งกันกับอีใบเขา
อีใบเขาพะนะ เอิ้นลูก
ใบเขา แต่สั่งเนาะ
ข้าวแลงจ้า คือพอมันปะ เว้าพื้นบ่าวแม็กกับสาวพรละเด้อบาดนี้พี่น้อง <laughs> เว้าเลี้ยงลูกเขาเจ้าอั่นเป็นตาซ่าง แก้มเนาะ แก้มแม็ก แก้มแม็ก
มันกำลังหัวกะออก มันก็บ่ยากล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
เอฟซีก็ไปแซงสิบัดนี้ บ้านคือฮกค่ะ คือไปจัดดีๆ โอ้ย ยากนำเขาเนาะ
ก็จั่งซี้แหละ ไปแต่งเขา เรื่องออดตีนคือกัน
ต้องจัดบ้านใหม่โน่นนี่นั่น มาเด้อเฮ็ด <laughs> ส้มผัก วิดีโอ เฮ็ดคลิปวิดีโอยาว นอนอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวอีหล่าก็ได้กิน
มันได้กินอยู่ ก็ใจเย็นๆ แหน่แม่เนาะ เห็นว่าก็ได้ หวด
บ่โตนดอก
มีหมาคนอื่น อัน โตนเข้าหั้นพร้อมเด้ยาย อยู่ไส มันไปเฮ็ดถ้วยข้าวข้อยตกมื้อเช้านี่ ข้อยนี่ออกมาเบิ่ง
บ่
หมอโตนเข้าแกน่ะ มันเห็นข้อยเปิดประตูไปแล้ว มันเห็นโตนจุดเข้าไป
เข้าบ้านข้อยอะ
เข้ามาเทิงของเฮาเทิงของเจ้าอะล่ะ
เอา มันคือเป็นตาซังแถมหมาตัวใด สีใดนี่
หูตกตก หูตกตก
หูตกตก
เออ มันโตนนี่ มันโตนหม่องแจน่ะ
แจโอ่งอะ
เออ
ให้มาแต่ทางพุ่น
มันก็หัว
บ้านน้องจ่อยอะ มันเคยได้กินเด้
อ๋อ
เคยได้กินข้าวซุมนี่เด้เนี่ย
เจ้ ขนาดเฮาอันปิดหมดแล้วเนาะ มันยังไปเข้าหม่องหั้นมาเงิดแท้
แหนขาไก่ โอ้ แหนดากไก่
มันอยากขึ้นมาอัน ฮู้แท้ ฮู้หม่องเต้นแท้
ฮู้หม่องกิน
ไม่พูด เฮาก็อัน ปิดหมดทุกหม่อง ก็ยังบ่พ้นเนาะ
ข้าวเว็นกับข้าวแลงรวมกัน
ได้กัน
ได้กัน เออ น่ะ หลานสาว เฮ้ เออ
อันนี้บ่แม่นดาก อันนี้โครง
อันนี้ดาก นี่ดาก ดากมันเดียว
เออ เออ มากินข้าว
นี่ยังเกาะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ต้องให้อีหนูก้อยเฮ็ด
กินอิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวแลงอิ่มแล้ว กินข้าวแลงอิ่มแล้ว สิไปถ่ายต้นดอกไม้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ต้นเฟื่องฟ้างามงาม เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง พาชมดอกไม้เด้อบาดนี้ กินข้าวแลงอิ่มแล้วมาชมดอกไม้พี่น้อง ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า อันนี้ดอกทองอุไร อันนี้ดอกเฟื่องฟ้า สีชมพูงามบ่พี่น้องงามบ่ อยู่หน้าบ้านหลานนี่แหละ นี่บ้านสีเขียวเขียว ฮั้วก็เขียว เขียวสุอย่าง บรรยากาศยามมื้อแลง อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้เพิ่นไปไหว้พระยามวันพระ เพิ่นเอิ้นดอกหยังดอก จำบ่ได้ ฮู้แต่ว่าเขาเอาไปแซมกับอันดอกดาวเรือง เฮ็ดเป็นดอกไม้ไหว้พระ อันนี้เขาเอิ้นดอกหยังนี่พี่น้อง อันนี้ดอกอะไรหน่วยอะไรเอ่ย ก็สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเขาเจ้าเอาข้าวขึ้นเล้าได้บัดนี้ ดอกไม้ยามมื้อแลง อันนี้ต้นหยังบุ บ่ฮู้ชื่อ แบกข้าวเตี่ย โอ้ ได้หลายอยู่ เต็มรถอยู่เนี่ย เฮาก็เว้าหลายๆ เอาตัว ปาด ข้าวเต็มรถ เอาใส่แต่ล่างเตี่ย เอาไว้แต่ล่างเตี่ย
ข้าวเจ้ามันบ่หลาย
หนูกินบ่นี่
โอ้ย เมืองมันพุ่น
กินโลด มันกินบ่หลายดอก
มีเหล้าสองชั้น มีพนักงานแบกข้าว อันนี้ก็พนักงานแบกข้าวได้เสื้อลายแดง เฮ็ดเติบออกมานอนนั่นเปดีแท้นี่ ฮะ อ้าว แบก พนักงานแบก แบก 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 โอ้ย เบี้ยพริกหยังน้อนี่เนาะ ยายบุญ เบี้ยพริกหยังนี่ บ่ อ้าว พนักงานแบก มาพ้อเขาเจ้าเอาข้าวขึ้นเล้า โอ้ย ถ่ายคลิปมาพ้อพนักงานเอาข้าวขึ้นเล้าพอดี หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ พนักงานแข็งแรงแข็งแกร่ง เอา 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 แบกเข้าไป แบกเข้าไป ปีนี้มีแต่คนได้ข้าวหลายเด้อ ข้าวหลายเด้อพี่น้อง คุณยายมาแต่ไส
มาแต่ตากข้าว อันของไทยเหรียญเกี่ยวเหรอเตี่ย
บ่ เหรียญใด
เหรียญมึงล่ะ
อ๋อ ยายเหรียญลาวเฮ็ดนาแต่เหิง
นี่ไง เกี่ยวเหรอเตี่ย
บ่ล่ะวะ บ่ฮู้จัก ลาวบ่บอกดอก ยามนั้นลาวก็แก่มาให้โลด ขี่สามล้อเครื่อง ไปชมดอกไม้ ฮะ
ขี่จักรยานเตลิดไปทางไหน
เอา เตลิดไปทางใดล่ะ ไปชมบ้าน ชมบ้านหลาน ชมบ้านหลานสีเขียว แข้งหัวก็สีเขียว มาเบิ่งท่งนาคือเก่านั่นล่ะ ยามมื้อแลงพี่น้อง ทุ่งนาสีทอง มื้อใดน้อรถสิมาเกี่ยวนี่ <coughs> สีทองเหลืองอร่าม ทุ่งนาสีทอง โอ้ สะออนเนาะ ฮวงข้าวแหม คักแน่ โอ้ย งามเด้พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง แต่ว่าขี้ฝ้าเป็นหนาๆ อีกแล้วนี่ เขาเจ้าว่าฝนสิเข้าอีกแล้ว ฝนสิมีอีกแล้วเด้นี่พี่น้อง เบิ่งบ้านหลานข่อยเด้อ บ้านยายเขียว บ้านยายเขียว ลาวเป็นลูกน้องแม่ข่อย ลูกน้องชายแม่ข่อย ลาวชื่อเขียว บัดนี้บ้านลาวก็เขียว บ้านลาวเขียว แข้งฮั้วก็เขียวพี่น้อง ทุกอย่างเขียวหมดเลย ทุกอย่างคือเขียวเบิดแหม บ้านลาว บ้านหลานข่อย อ๋อ ตัดมาทุ่งนา ตัดมาทุ่งนาเด้อพี่น้อง ทุ่งนายามมื้อแลง เบิ่งบัดใดก็เหลียง เออ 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 เบิ่งบัดใดก็เหลียงอยู่ ชมทิวทัศน์ยามมื้อแลง ทิวทัศน์รอบบ้าน ให้เบิ่งต้นไม้อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มันบ่ได้ไปทางใด <laughs> บ่ทันได้หดน้ำอยู่ เดี๋ยวจะเอาน้ำมารดนะจ๊ะ เดี๋ยวสิหดน้ำอยู่พี่น้อง บ่ได้หดน้ำโดนหลายมื้อแล้ว ต้นไม้มงคล งาช้างแคระ แล้วก็อันแม่นางกวัก กวักมรกต โอ้ย มดแดง มดแดงย่องข่อย แล้วก็งาช้างบ่แคระนำ กระท่อมนั่งดิ้ง กระท่อมทำใจ ต้องนั่งทำใจเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลง ต้นไม้มงคลหลายๆ ชนิด สำหรับคนชอบเนาะ สำหรับคนชอบต้นไม้มงคล ก็สิสรรหามาปลูก ต้นนั่นต้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย รู้สึกว่าเขาจะเหี่ยวแล้วนะนี่ บ่ได้หดน้ำ เดี๋ยวไปหดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าเขาสิเหี่ยวแล้ว เห็นบ่ ออกดอกแล้วโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนมีดอกแล้วจ้า นางกำลังเป็นสาว กำลังมีดอกแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมาลดก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจ้า ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่มากดรับกดซับตะไคร้ใบบักกูดหัวข่า ให้คุณยาย ส้มหวาน พาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ กะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ สิไปหดน้ำต้นไม้ก่อนมันแห้ง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ